สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ พี่น้องเพื่อนสมาชิก แฟนคลับนักแสวงโชค ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ช่องมหา Chanel มาอยู่ที่วัดกระโจมทอง ในพื้นที่จังหวัดนนท์ครับพี่น้อง เป็นวัดสวนอีกแห่งหนึ่งครับพี่น้อง มีต้นไม้ต้นใหญ่นานาพันธุ์ชนิด ให้ความชุ่มชื่นให้ความร่มรื่น ปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยครับพี่น้อง นี่เป็นวัดสวนแห่งหนึ่งครับพี่น้อง วัดกระโจมทองครับพี่น้อง มีต้นไม้ปกคลุม เต็มบริเวณวัดไปหมดเลยครับพี่น้อง ต้นไม้นานาพันธุ์ชนิด ด้านหน้าผมสองต้นใหญ่นี้ก็คือต้นยางครับพี่น้อง อยู่ตรงหน้าพระอุโบสถเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในครับว่ามีอะไรบ้างครับพี่น้อง นี่คือในบริเวณวัดครับพี่น้อง ให้ความร่มรื่นมากเลยครับ พระอุโบสถหรือโบสถ์ใหญ่โตมากเลยครับพี่น้องสวยงามมากเลยครับ ด้านหน้าผมที่เป็นตู้กระจกใส ก็เป็นวิหารสมเด็จองค์ปฐมครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับพี่น้อง วิหารสมเด็จองค์ปฐมครับประดิษฐานอยู่ในตู้กระจกห้องแอร์อย่างดีเลยครับพี่น้อง ด้านหน้าโน้นก็เป็นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในตู้กระจกอีกหลายองค์ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ นี่คือพระไพสัชยะพุรุพุทธเจ้าครับพี่น้อง องค์ใหญ่สวยงามเหลืองทองอร่ามเลยครับพี่น้อง พิมพ์ปางประทานพรครับพี่น้อง นี่ก็คือหลวงพ่อพระศิวลีมหาโชคมหาลาภครับพี่น้อง และพระพุทธมหามงคลที่ศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง ประดิษฐานอยู่ณวัดกระโจมทอง วัดสวนแห่งนี้ครับพี่น้อง ในพื้นที่จังหวัดนนท์ครับ สวยงามเหลืองทองอร่ามมาเลยครับ นี่คือพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ครับพี่น้อง อยู่ติดกุฏิเจ้าอาวาสเลยครับ นี่ก็คือศาลาในบริเวณวัด เสนาสนะสิ่งปลูกสร้างต่างๆครับพี่น้อง ร่มรื่นมากเลยครับ เป็นวัดสวน อยู่ในป่าในสวนแล้วครับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดนนท์ครับ วัดกระโจมทองครับพี่น้อง ตรงนี้คือเป็นบริเวณสวนปฏิบัติธรรมครับพี่น้อง จะมีประชาชนชาวบ้าน เข้ามาทำบุญแล้วก็มานั่งสมาธิครับพี่น้อง ต้นไม้นานาพันธุ์ชนิดปกคลุมไปทั่วบริเวณวัดเลยครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับ ก็จะมีพระพุทธรูป อยู่หลายปางครับ พระพุทธชินราช อยู่ตรงกลางสระ ล้อมด้วยเหล็ก รั้ว อยู่ในบริเวณ สวนปฏิบัติธรรม สวนปฏิบัติธรรมหรือนั่งสมาธิครับพี่น้อง นี่คือสวน บริเวณสวนปฏิบัติธรรมครับพี่น้อง จัดสร้างไว้สวยงามมากเลยครับ มีพระพุทธชินราช เป็นอุปทาน อยู่ตรงกลางสระเลยครับล้อมรั้วเหล็กไว้อย่างดีเลยครับ นี่คือวิหารพระพุทธมงคลครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีพระ สวดปฏิบัติธรรมอยู่ครับ มีญาติโยมมาร่วมปฏิบัติธรรมครับพี่น้อง มีญาติโยมมาร่วมปฏิบัติธรรมมาทำบุญ ถวายสิ่งของต่างๆถวายสังฆทาน พอสมควรครับพี่น้อง เป็นวัดสวนแห่งหนึ่งครับที่ให้ความร่มรื่นมากนะครับ วัดกระโจมทองครับพี่น้อง ครับพี่น้อง วันนี้ช่องมหา Chanel ก็ได้มาถ่ายทำบรรยากาศ ที่วัดกระโจมทองในพื้นที่จังหวัดนนท์ เป็นวัดสวนแห่งหนึ่งครับพี่น้อง ให้ความร่มรื่นร่มเย็นมากเลยครับ มีต้นไม้ปกคลุม ต้นใหญ่มากเลยครับ เต็มบริเวณวัดไปหมดเลยครับพี่น้อง วันนี้ช่องมหา Chanel ก็ได้มาถ่ายทำบรรยากาศให้พี่น้องนักแสวงโชค ได้ชมบารมีได้ชม สิ่งต่างๆเสนาสนะต่างๆสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่วัดแห่งนี้มาพอสมควรแล้วครับ ก็สมควรแก่เวลาที่จะต้องจบคลิปจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องมหา Chanel ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับพี่น้อง เผื่อในอนาคตผมมาขอโชคลาภ นำมาลงช่องท่านก็จะได้ไม่พลาดเลขเด็ด ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ ก็ขอให้พี่น้องนักแสวงโชคที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้ จงประสบโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองมีเงินใช้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ